กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GORILLA TV ครับผมวันนี้เจอกันนะครับห่างเหินไปนาน วันนี้ครับพี่บอกว่ากิจกรรมของโคโนหรือกิจกรรมแห่งโลกอนาคตครับ มันแจกของถาวรเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอเทมที่เป็นระดับ legend นะครับ และใครที่อยากได้ บัตรสร้างห้องฟรีเขาก็แจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรอัพการ์ดอัพตัวละครหรือ skin มอไซค์ skin ชุดอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่ารับยังไงครับห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ พี่อยากนำเสนอนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เลยกับนี่เลยชุด Rocky Royal ใหม่นะครับ เป็นเซตผู้หญิงครับ ก็นี่เลยแต่ของเพื่อนบ้านเราเป็นเซตผู้ชายนะครับ เราก็เสียใจนิดๆหน่อยๆแต่ก็ช่างมันนะครับผม ก็ รับไว้ก็ดีกว่าเนาะก็คือตั้ง 55 วันก็คือ 2 เดือนยันปีใหม่เลยกับชุดนี้นะครับผม นี่เลยทางด้านกล่องก็เป็นเสื้อสีเขียวนะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเสียเวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมอย่าเพิ่งกด skip ไปนะครับผมเพราะพี่จะบอกว่าจะรับบัตรสร้างห้องยังไง จะรับ skin กระเป๋ายังไง จะรับ skin รถ skin ชุดตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับ พี่จะบอกให้ละเอียดเลยนะครับ ก็อย่ากด skip ไปไหนนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวมันจะข้ามไปนะครับ ไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูทางด้านของ นี่เลย พวก rank นะครับผม rank 4v4 ครับ ตอนนี้ครับสำหรับใครที่ถึงโกนะครับจำไว้ครับ โก3เล่นให้มากกว่าโก3นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้ skin P90 นะครับ หรือเปล่านะ พี่น่าจะได้มันชื่อ P90 หรือเปล่าปืนนะพี่เรียกว่าปืนเหมือนปืนลูดแหละ แต่คือมันยิงดีกว่านะ ก็ให้มันมากกว่าก็คือได้ประมาณสักโก3เนี่ยเราก็จะได้ skin ปืนนี้ครับ บวกแม่นยำนะครับ ผมก็ตามนี้เนาะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ ผมกับ rank 4v4 นะครับก็สวยงามมากเลยก็คือคนที่ไม่มี skin ปืนนะครับ ผมก็มาเล่นรับได้นะครับ กับกิจ skin ปืน P90 P90 จริงๆด้วยเห็นไหม ก็สวยนะเป็นสีทองนะเป็น glow เหมือนกันนะครับ glow ไปแล้วก็คาดลาย ดำนะครับ ผมก็นี่ถือก็จะเป็นอย่างนี้เลยเด่นตะการตาโดนยิงหัวแตกตายเริ่มใหม่นะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับว่าความแตกต่างของ skin ปืน ของ rank เนี่ยก็คือเขาจะบวกแค่แม่นยำครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าพี่ก็ใช้ skin ปืนของโจเซฟนะครับแม่นลูดมันมากอัตราการยิงครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ นี่เลย skin โลกกำลังเปลี่ยนไปก็คือ skin บ้าอะไรนะ กิจกรรมนะครับโลกกำลังเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือซ่อมเสร็จในอีก34 ชั่วโมงก็คือพรุ่งนี้นะครับผมก็คือมันจะมันมากเลยนะครับคือจะมีกิจกรรมต่างๆเยอะมากเลยนะครับผมก็เตรียมตัวนะครับติดตามคลิปพี่ไว้เลยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยครับพี่จะบอกกันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าจะรับของต่างๆยังไงครับแป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไม้เบสบอลนะครับของคริสเตียโนโรนัลโดครับไปอย่าลืมไปตอบคำถามนะครับให้ตอบว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับและ ก็คือเราจะได้นี่เลยสิ่งนี้เลยไม้เบสบอลนะครับ Unlimited Edition ไม่มีขายพี่รับประกันว่าไม่มีขายไงก็ไม่ขายอนาคตก็ไม่เอามาขายนะครับก็ทำการขอจิ๊กซอว์นะครับส่วนวันที่ 13 นะครับผมสำหรับใครที่รอพบรางวัลสุดพิเศษมากมายครับเป็นทางด้านของ skin มีดแล้วก็ชุดนี่ไม่แน่ว่าแจกฟรีหรือเปล่าอาจจะเสียการเก็บโทเค็นแล้วก็ skin ปืนแล้วก็เป็นโหมดใหม่ของมอไซค์หรือไม่ก็ไม่ใช่นะครับพี่ก็ไม่แน่ใจต้องเดี๋ยวพี่ไปศึกษารายละเอียดแต่ skin มีดนี่ได้แน่นอนกับ skin ปืนนี่ก็คืออาจจะสุ่มหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ชุดนี่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเก็บโทเค็นนะครับพี่ยังไม่รับประกันนะแต่เขาเกินมาว่าแจกฟรีนะครับผมก็เตรียมตัวให้พร้อมและพบกับภารกิจใหม่วันที่ 13 ก็จะมีภารกิจต่างๆให้เรา ทำนะครับผมก็คือกิจกรรมเขาแต่พี่ว่าไอ้4อันบนอะแจกฟรีอย่างแน่นอนปฏิบัติการผสาน2โลกนะครับก็คือจะมีโหมดและนี่เลยโลกกำลังจะเปลี่ยนไปสารก็คือจะมีตู้นะอัตโนมัติสามารถเลือกปืนได้เลยนะครับถ้าพี่เดาไม่ผิดนะครับผมก็เตรียมตัวลองเล่นกันเลยวันที่ 13 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับวันหยุดด้วยเนาะก็ใส่กันให้ยับยับไปเลยนะครับผม <laughs> โอเคอันนี้ใครที่ข้องใจอะไรก็มาดูตรงนี้นะครับก็คือเป็นเนื้อเรื่องนะครับและโหมดใหม่นะครับโหมดใหม่ใส่เดี่ยวนี่คือน่าเล่นมากกับโหมดรถอวกาศนี่ก็ลองไปเล่นดูนะครับผมสนุกมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจบจากตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่ไปบอกว่าเราจะรับบัตรสร้างห้องยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่โจไว้นะครับ โอเคนี่ครับก็เป็นซองถ้าใครบอกเขาเรียกว่าซองควงนะครับผม นี่เลยแล้วก็ปืนนี่ครับ AUG นะครับผมบวกอัตราการยิงก็ไปหมุนเลยกันในตู้สุ่มกาชา โชคร้ายก็จะหมดเป็นพันเพชรนะครับโชคดีก็แค่9เพชรนะครับแต่สำหรับพี่ทำไมยังไม่หมุนเพราะพี่กำลังจะเติม อัพสิทธิ์ขั้นสูงแล้วค่อยมาหมุนครับพี่ก็หมุนพี่ก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะพี่ก็ไม่ค่อยเล่นซองควงครับแต่ใครที่เล่นซองควงคมๆก็ดีและนี่ครับทางด้านของ คาบุกินะครับผมเป็น rare item มันกลับมาอีกแล้วนะครับมันกลับมาทำลายเราอีกแล้วนะครับ คือครั้งที่แล้วอ่ะพี่เคยสุ่มไปแบบแม่งร้องไห้เลยคือแบบว่าเสียใจแบบว่าเพชรกูหายไปพริบตาไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็ลองมาเล่นดูสำหรับคนที่เพชรเยอะๆนะครับก็จะได้นี่เลย รางวัลใหญ่ก็เป็นชุดเป็น ice wall ใครที่อยากได้ ice wall ก็ลองมาเล่นดูครับก็ยอมเสียเพชรสัก500ไป โชคดีก็ได้เลยนะครับคาบุกินะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยกับการ ได้ บัตรสร้างห้องครับโอเควันที่19นะครับอย่าลืมนะครับเอาตัวรอดให้ครบ180นาทีนะครับผมเราจะได้บัตรสร้างห้องนะครับและก็ login เข้าเกมก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ล็อก เอาตัวรอด60นาทีจะได้การ์ดอัพตัวละครนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเข้ามาเล่นนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับรายละเอียดพี่จะใส่ให้อีกครับและวันที่15นะครับอย่าลืมครับ login วันที่1 2 3 4 5 login ไปเลยครับเราจะได้ skin ทางด้านของ skin มีดเลยเห็นไหม skin มีดถือวอถาวรนะถือวอนนั่นเลยนะวอนนะวอนโดนยิงกันเลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยส่วนอันที่3นี่ก็คือเหมือนเราวางแล้วให้เพื่อนมาเก็บนะครับก็ ลองเล่นดูได้นะครับผม แต่ skin มีดก็คือมันเป็นระดับ legend นะแล้วก็ กิจกรรมที่เพชรคูณ2ครับได้สูงสุด21กล่องนะครับ ก็คือเราก็ชวนเพื่อนกลับมาและคิวดับข้ามกาลเวลาอันนี้จะได้ skin กระเป๋านะครับผมก็คือ การฆ่านะครับฆ่าเพื่อฆ่าคนบนเกาะสวรรค์นะครับหรือฆ่าโหมดไหนก็ได้แล้วเก็บโทเค็นพลังงาน25กล่องเราก็ได้ skin กระเป๋านะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะ ก็อย่าลืมครับถ้าหากใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับพี่บอกเลยว่าใครที่กดติดตามพี่นะครับผมสุ่มแจกเพชรและก็ได้รู้ทางด้านของกิจกรรมเกม Free Fire นะครับผม ก่อนใครเลยนะครับและเราก็จะไม่พลาดกับ ไอเทมต่างๆที่ถาวรนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับแล้ววันที่13นะครับมีกิจกรรมนะครับอย่าลืมนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม